ว่าเมียแพ้แล้วว่าผัวแพ้บ้าง ให้เมียแพ้แล้วว่าผัวแพ้บ้างว่าแพ้ให้ท่านผู้ฟัง ให้แล้วหญิงชาย บรรดาพี่น้องว่ามากันมากมายจะขอ ขยายให้นาคได้ยิน เป็นโรคแพ้ท้องว่ามนมองก็มนจะเป็นแม่คนละสิก็มี ปัญหาขึ้นคลื่นเหียนเหียนแล้วไม่อาเจียนออกมา กินข้าวกินปลาระนอเพิดพระอมมาเห็นของเปรี้ยวเปรี้ยวอยากจะเคี้ยวอยากขบและน้องไม่รู้จักจบเอ่ยเพราะคอมันขมของมากของดองรวนแต่ต้องอารมณ์และอยากจะกินพวกส้มมาไม่ยอมละมาดาน
ไม่นึกเปรี้ยวปากไม่อยากจะกินใบแบงไม่นึกเปรี้ยวปากไม่อยากจะกินใบแบง
แล้วใบเขียวเขียวแดงแดงแล้วแม่ก็ยอมหน้าด้าน
คุณแม่มีไม้คุณพ่อมีไม้รีบเอามาใส่พานนึกว่าสงสารโปรดจงเห็นใจ
แม่แพ้ท้องมาร้องเรียกพี่แม่แพ้ท้องมาร้องเรียกพี่
แม่แพ้ท้อง พี่
ตัวพี่เป็นสามี อย่าได้แต่มอ
เอาแบงแดงแดงลักแพงแพงเป็นแผ่น
ง อยากกินแบงแดงแดงแพงแพงเป็นแผ่น
และเอามาให้แม่แทนได้ไหมนวลน้อง
ยายวิภาอยู่ตรงไหนกันแล้วเนาะ
ยายวิภาอยู่ตรงไหนกันแล้วน้อ
รีบมาหาหมอ
ง
ว่าตามคำร้องแบงแดงก็ห่วงแบงม่วงก็จะเอา
แบงแดงก็ห่วงและแบงม่วงก็จะเอา
หรือยายจะให้สีเท่า หมอเฝ้าจับจองเปรี้ยวปากอยากจะกินแทบสิ้นแต่ไม่มีเงินซื้อกินสุดจะเศร้ามอ
เลยลองถามเนื้อความนายนาย
ง เลยลองถามเนื้อความไหนไหน
แบงสักใบเอามาให้นวลน้อง
แม่เปรี้ยวปากอยากจะกินแทบสิ้นหมอไม่มีเงินซื้อกิน สุดจะเศร้ามองยาระเบียบคนสวยใจดี
ยาระเบียบคนสวยใจด
ยาระเบียบคนสวยใจดี
ี
มาสิมาสิมาช่วยกันประคองยาระเบียบคนสวยไปอยู่ตรงไหน
ยาระเบียบคนสวยไปอยู่ตรงไห
แม้ไปนั่งเสียไกลมาเถิดตามร้อง
น
แม่ระเบียบและยาระเบียบก็มาทางนี้
ก็ยาระเบียบไปยาระเบียบมาทางนี
ช่วยห้ลานสักทีอย่าปล่อยให้ลอยละล่อง แบงแดงก็ห่วงแบงม่วงละหมอจะเอา
แบงแดงก็ห่วงแบงม่วงหมอจะเอา
หรือย่าจะให้สี่เท่าละหมอก็เฝ้าจับจองอากรเขานั่งเชียร์กันอยู่ตรงนี้มาแล้วเว้ย
อาก่อนเขาเชียร์กันอยู่ตรงนี
มาสิมาสิตามคำร้องยาระเบียบและยาระเบียบคนสวย
้ ยาระเบียบยาระเบียบคนสวย
วันนี้ย่ามาช่วย ดูผุดพอง ไม่รู้ว่าสีละที่ให้สีอะไร
ไม่รู้ว่าสีจะให้สีอะไร
หมอแสนดีใจ ได้ตามร้อง แม่จ๋าย่าจ๋าเป็นห่วง แสนสุด จะไม่ทลายสุดจะโอ้โหเลยร้องไม่ถูก <laughs> ตอนนี้ต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะครับคุณย่า
ครับ
คนนี้ยังสาวยังสวยอยู่เลยเนอะได้บวชตั้งสองคนวันนี้เนี่ยได้กำไรนะเนี่ย
เดิน ได้กำไรจ้า
ที่จริงต้องตบ200นะกำไรสองเด้งนะ แม่แถวนี้ไม่มีเจ้าของละชอบหมอก็รีบจองแล้วจะติดใจ
10 นิ้วประนมก้มกราบวันทาก็ญาติมิตรที่มาทั้งหญิงและชาย
อย่าระเบียบใจดีแล้วก็เขามีน้ำใจละมอบรางวัลมาให้ละมอขอบพระคุณ
มีให้กระเทือนย่างเดือนนอที่สี่ตามพระบารีอัฏฐละคาถาหน้าผากขึ้นตั้งละจนกระทั่งดวงตาและย่างเดือนที่ห้าแยกเป็นร่างไป
แต่พอคลอยเคลื่อนเข้าเดือนที่หกละว่าเด็กทารก ก็เริ่มเคลื่อนไหว
ทั้งดินละทั้งดันทุกวันละไม่ไหวแม่ไม่สบายท้องไส้ระบม
พอได้7 เดือนอันสังขาราละของพ่อนาคาก็เริ่มใหญ่โค
เริ่มเป็นเด็กอ่อนมันนอนทับโพ ว่าโอนาเวทนา
พอได้8 เดือนก่อนจะเคลื่อนพอคุณละคุณพ่อวายวุ่นละชนละมุนใหญ่โต
เก็บอยู่เก็บยานะเก็บเอามามากโซื้อเราใส่โลละเอามาดองกับยา
จะขอย้อนกลับละไปถึงเรื่องเจ็บท้องเมื่อแม่เจ็บท้องก็ต้องเรียกพ่อ
ให้ไปตามหมอนะขมีขมัน
เอาฝ่ายข้างบิดาก็จะไม่ช้าอยู่นาน
แกรีบรนรานก็รุกรีลุกโลน
รีบไปตามหมอเหมือนดังไม้มันนะ
ละกอดออกนอกจากบ้านละแกจุดธูปบน
เอาพี่ปู่พี่ย่าจงมานอกกังวลนะ
แล้วจอระดนรีบลงก็บันได
รีบไปตามหมอไม่ได้รอร้าง
ก็เมียอยู่นะข้างหลังเจ็บทนก็ไม่ไหว
เจ็บปวดรวดร้าวแล้วไม่เจ็บเข้าสวงใน
ทุลนละทุลายแทบจะสิ้นแรง
ที่เขาคลอดง่ายละก็ไม่ลำบาก
ที่เขาขอดอยากแม่ให้เสียวนะสะแย
ถ้านาคไม่ออกเหมือนดังเอาหอกไปแทง
ง หมอจะชี้แจงเรื่องการเจ็บคลัน
เจ็บน้องเจ็บฝีว่าเจ็บที่ร้ายเท้า
เจ็บท้องหนักเราแม่เจ็บยองเจ็บยอ
แม่เจ็บหนักเจ็บหน่วง
ง
แม่มาเจ็บทวงในอุทธร แม่ จะนั่งหรือจะนอน สุดจะทรมาน
โอ้ย
ใจเย็นๆนะแม่สาลี
เจ็บท้องเหลือเกิน
ใจเย็นๆนะแม่จูจา แสนสงสารมารดา
ใจเย็นๆนะแม่นะ
เออ เออ ใคร จะคลอด
ทำใจดีๆไว้แม่มึงเอ้ย ทนไว้ก่อนนะแม่มึงนะ
เจ็บจนจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว โอ้ย